สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในงานบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดินธรรมยาตรานมัสการหลวงพ่อภูผาแด่นและห่มผ้าพระธาตุภูผาแด่นปีที่สองโดยคณะสงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครตลอดจนพุทธศาสนิกชนร่วมกว่า ห้าร้อย คนร่วมเดินธรรมยาตราเป็นริ้วขบวนพร้อมแห่ผ้าห่มพระธาตุดงขึ้นไปยังวัดถ้ำผาแด่นระยะทางประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตรบนเทือกเขาภูพานโดยมีพระรัตนากรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครประธานสงฆ์กล่าวสมโมทนียกถาพร้อมนำคณะสงฆ์พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์แห่ผ้าห่มพระธาตุภูผาแด่นประกอบพิธีค้ำโพค้ำไทรด้วยไม้คูณไม้ยอไม้สักที่ลงอักขระแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างความรักความสามัคคีสร้างศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาถวายเป็นพุทธบูชางานบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดินธรรมยาตรานมัสการหลวงพ่อภูผาแด่นและห่มผ้าพระธาตุภูผาแด่นซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่สองกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่วัดถ้ำผาแด่น ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เป็นวัดที่มีความเป็นธรรมชาติที่สวยงาม สงบ ร่มเย็นจากร่องรอยเชื่อกันว่าในอดีตเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตและคณะครูบาอาจารย์สายวัดป่ากัมมัฏฐานเคยธุดงค์มาปักกลดบำเพ็ญเพียร ซึ่งการจัดงานประจำปีครั้งนี้ได้รับศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ ร่วมฟังธรรมเทศนา ทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำวัดสวดมนต์เย็นและเจริญจิตภาวนาเป็นจำนวนมาก
โดย ขบวนบุญนะครับของพระเถรานุเถระนะครับจำนวนที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ทั้งเก็บของป่านะครับ แล้วก็
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ